โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาคาดการณ์ค่าพลังนะครับผม คาดการณ์ค่าพลัง Legendary ของ 3 สโมสร partner หลักนะครับผม ซึ่งเป็นสโมสร partner หลัก แล้วก็มีการเอานักเตะที่เป็น partner ด้วยอ่ะ ที่เป็น partner แบบหลักๆ เช่นอันซูฟาติ อูปาเมกาโน แล้วก็เรดฟอร์ดเนี่ยมาเป็น Legendary ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ แหม มันขัดกันอ่ะ มันขัดกันอ่ะนะครับผม มันขัดกันอ่ะ ยังไง มันคือมันแปลกๆอ่ะนะมันจะมาเป็น Legendary ได้ยังไงวะ นะครับผม นะ มันจะมาเป็น Legendary ได้ยังไงวะ Legendary คือตำนานนะเว้ย มันคือตำนานอ่ะ แล้วก็มันดูขัด มันดูไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะจริงๆนะแต่ก็อย่างว่าแหละโคนามิทำมาแล้วนะครับผม อันซูฟาติเป็น Legendary นะ พร้อมลายเซ็นนะ ดูดิ พร้อมลายเซ็นนะครับผม ค่าพลังก็ไม่ได้เยอะนะฮะ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้เลยว่าภาคเนี้ย Legendary Feature Standard เนี่ย ค่าพลังอยู่ประมาณเดียวกัน ไม่ได้ต่างกันมากนะฮะ ไม่ได้ต่างกันมาก ก็เลยมาคาดการณ์ว่าไอ้4ตัวนี้ ไอ้3ตัวเนี้ย มันจะเวลตันสักขนาดไหน ซึ่งนะครับผม อิงจากตัว Standard เลยแล้วกันนะ มา เปิบเว็บนี้มีทุกอย่าง ไปทับนะครับผม ไปทับมีทุกอย่างจริง อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อย่างใดนะ ใช้บ่อยใช้บ่อย เอาของ Redford ก่อนเลย Redford เนี่ย Legendary เนี่ย อยู่ที่84ใช่ป่ะ เริ่มต้น 84 นะครับผม แต่ตัวธรรมดาเนี่ย อยู่ที่ 78 นะฮะ อยู่ที่ 78 เพราะว่ามันเป็นตัว standard มันต้องแบบนับหนึ่งใหม่นะครับผม แต่ Legendary เนี่ย มันเวล up ไม่เยอะนะครับผม มีประมาณสัก 10 เวล 20 เวลประมาณนี้ ไม่เกินนี้ ก็คือมันอัพได้ไม่เยอะนะ มันอัพได้ไม่เยอะแต่ค่าพลังมันก็โดดขึ้นมาค่อนข้างสูงนะฮะ แต่ตัว standard มันอัพได้เยอะกว่านะครับผม โอเค Redford เนี่ย 78 นะครับผม 78 นะ 78 นะ เวลตันเนี่ย มันจะอยู่แค่ 91 อันนี้คือตัว standard 91 นะครับผม 91 ประมาณนี้ พวก speed นะ สาย speed แหละนะ อันนี้อัพ auto นะ สาย speed แหละนะครับผม โดยรวมก็ speed ค่อนข้างเยอะ 90 93 92 นะฮะ อันนี้ก็ Redford standard แล้วมันมี feature ในนี้ด้วยนะฮะ Redford feature มันมีอยู่ เนี่ย นะครับผม Redford feature 90 ตัวนี้ เวลตันแค่ 90 นะฮะ ก็เหมือนเดิม สายความเร็วเหมือนเดิมนะฮะ แต่ดูแล้วมันยังสู้ตัว standard ไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าเวลมันอัพได้น้อยนะผมว่านะฮะ feature อารมณ์แบบ feature มันอัพได้น้อยนะฮะ โอเค แต่เวลเริ่มต้นมัน 90 แล้วนะ ไอ้มันจะ 90 ดิ 87 นะครับผมเวลาต้นมัน87แล้วนะซึ่งห่างจากตรงนี้ตอนนี้คือ3นะฮะตรงนี้คือ3ห่างกัน3ระหว่าง 87 กับ 84 นะฮะแต่ยังว่าแหละฟีเจอร์นี้มันยังไม่มาให้เปิดนะครับผมมันก็เลยแบบอิงไม่ค่อยได้นะแต่โดยรวมแล้วนะครับผมมันค่อนข้างที่จะตรงกันนะฮะโรนโดเนี่ยอ่ะ โรนโด standard เวลตันก็95นะครับผม feature ก็95 Legendary ก็95ซึ่งมันจะเท่ากันหมดเลยต่างกันแค่ค่าพลังข้างในนิดหน่อยนะครับผมซึ่ง Rashford Legendary เนี่ยผมว่าไม่ได้ต่างนะฮะไม่ได้ต่างกันนะครับผมต่างกันแค่พื้นหลังที่ออกแบบมาแบบโดยเฉพาะนะฮะต่างกันแค่พื้นหลังแค่นั้นที่ผมว่านะอาจจะมีค่าพลังที่แบบอาจจะโดดเด่นขึ้นมานิดหน่อยพวกทีม play style อย่างเงี้ยอาจจะเยอะขึ้นอันนี้คือ ข้อพิเศษนะครับผมที่คนไม่ได้แจ้งไว้ว่าทีม play style เนี่ยจะดีกว่าตัวธรรมดานะฮะซึ่งเรดฟอร์ดธรรมดาเนี่ยเวลตันมันอยู่9 91ใช่ป่ะนี่ ก็ไม่ธรรมดานะดูดิ ก็ไม่ธรรมดานะฮะก็เน้น speed นะแต่สองทรงสองสั้นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เยอะนะครับผมเน้น speed ถ้าอัพแบบ auto นะฮะโอเคอันนี้คือเรดฟอร์ดแล้วก็น่าจะประมาณ91ให้ไม่เกิน92อ่ะนะเรดฟอร์ดให้ไม่เกิน92นะครับผม น่าจะไม่เกินนี้นะน่าจะไม่เกินนี้ นะฮะโอเค อันนี้คือเรดฟอร์ดนะครับผม อุปาเมกาโนนะบาเยิร์นมิวนิกไป ลีกไหนปะบาเยิร์นวะอุปาเมกาโนนะครับผมมาดูซิ เป็นกองหลังนะฮะ กองหลังอยู่ไหนอยู่นี่นะครับผมโปรไฟล์หายไปไหนวะ โปรไฟล์หายไปไหนนะฮะ มา อยู่ที่92นะผมจริงๆเวลตันก็92นะอุปาเมกาโนก็ในเกมรับนะครับผมมีความแข็งแกร่งนะฮะ92เหมือนกัน นะอุปาเมกาโนแล้วก็เคยเป็น feature ด้วยนะถ้าจะไม่ผิดนี่ไง2ตัวเลยนะครับผมนะ2ตัวเลยแต่ตัวเนี้ยมาให้เปิดแล้วนะก็ซึ่งมัน92เหมือนกัน92เหมือนกันนะอันนี้ก็92อันนี้ก็92นะฮะค่าพลังก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นสายเกมรับนะความแข็งแกร่งโดดเด่น นะมีความแข็งแกร่งคือโดดเด่นเลย นะสำหรับ อุปาเมกาโน นะฮะก็น่าจะไม่ต่างกันนะครับผมซึ่งมันเป็น Legendary ไง นะฮะมันเป็น Legendary ไงอันนี้ก็92เหมือนกัน นะครับผมมันเป็น Legendary นะก็คาดว่าน่าจะอยู่แค่92ไม่เกิน93นะ นะอุปาเมกาโนน่าจะไม่เกิน93นะครับผมแต่ที่มันต่างจากคนอื่นก็คือรูปพื้นหลังแล้วก็มีลายเซ็นที่แบบ ไม่มีเหมือนแล้วอะ <laughs> หนึ่งเดียวอะถ้าอยากได้คือซื้ออย่างเดียวนะครับผมอยากได้คือซื้ออย่างเดียวนะแล้วก็คนสุดท้ายอันซูฟาตินะครับผมอันซูฟาติเนี่ย ก็บาซ่าอะ บาซ่าลาลิก้า นะอันซูฟาติเนี่ย เป็น นี่มีรูปด้วยนะ อันซูฟาติเวลตันมีรูปด้วย 78 นะครับผม เวลตันอยู่ที่ 92 3 คนนี้แม่ง 92 หมดเลย ยกเว้นเรดฟอร์ดที่ 91 นะซูฟาติก็สายความเร็วนะครับผมสายเลี้ยงนะฮะ มี feature ป่ะ อันซูฟาติ feature มีอันนี้นะครับผมมีอันนี้นะฮะ feature นี้ก็ 91 ว่ะ น้อยกว่าตัว standard อีกนะครับผม นะก็สายเลี้ยงเหมือนกันนะความเร็วไม่ต่างกันนะว่าคนเดียวกันนะฮะ Legendary อันซูฟาติก็ 92 แหละ ผมว่านะ 92 นะครับผม 92 ผมว่าน่าจะ 92 ทั้งหมดอะ3คนนี้นะครับผมเรดฟอร์ด 92 อูปาเมกาโนก็ 92 อันซูฟาติ 92 ถ้าเป็นวิลตันอะนะส่วนค่าพลังข้างในเนี่ยต้องไปดูรายละเอียดอีกที และอีกข้อหนึ่งที่แตกต่างก็คือพวก team play style นะครับผม team play style ของทั้ง 3 คนเนี้ย ก็อาจจะเยอะกว่าปกตินะฮะซึ่งถ้าเป็นอันซูฟาติเนี่ย team play style ก็จะเป็น อันไหนเนี่ยโอ้โหไม่น้อยจังวะ เป็นพวก เกมรับแล้วก็เน้นสวนกลับนะครับผมเกมรับแล้วก็เน้นสวนกลับแบบบอลยาวสายก็คือใช้บอลแบบ ความเร็วอะวิ่งเอาบอลนะแล้วก็เล่นบอลริมเส้น นะฮะโอเคมันอยู่60หมดเลยว่ะอันซูฟาติถ้าจับลงสนามตัว standard ดียากเลยนะครับผมยากเลยนะฮะโอเคนี่คือค่าพลังนะครับผมนะเป็นการคาดการณ์นะคาดการณ์ค่าพลังนักเตะ Legendary นะครับผมทั้ง3สโมสรนี้พร้อมลายเซ็นด้วยนะ ส่วนเมสซี่เนย์มาร์เนี่ย เมสซี่เนย์มาร์เนี่ย น่าจะ ผมว่านะ น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ นะแต่โคนามิบอกไว้แล้วว่า เป็นการ์ดที่ มีการออกแบบพื้นหลังใหม่ นะฮะเป็นการออกแบบพื้นหลังใหม่ นะครับผมอาจจะไม่ใช่พื้นหลังแบบนี้อาจจะแบบเฉพาะเลยอ่ะนะครับผมอาจจะเฉพาะเลยแต่เป็นตัวนี้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจนะฮะ รายละเอียดก็มันคือ Legendary นะมันไม่ใช่การ์ดอื่นนะเมสซี่อ่ะเมสซี่กับเนย์มาร์มันคือ Legendary เหมือนกันนะครับผมมันคือ Legendary เหมือนกันแต่มันเป็นพรีเมียมไง มันเป็นพรีเมียมด้วยไงนะซึ่งตัวธรรมดาเนี่ยก็ปกตินะครับผม ไอ้พวกนี้ก็พรีเมียมเหมือนกันนะครับผม Premium Pack Club ก็คือ ทีมสโมสรที่เป็น partner นะครับผม partner หลักๆเลยอ่ะหลักๆใหญ่ๆนะผมบาร์ซ่าบาเยิร์นแมนยูนะครับผม นะฮะโอเค อันซูฟาติอุปาเมกาโน่นะครับผมนะฮะ แต่เมสซี่กับเนย์มาร์เนี่ย Premium Ambassador ก็คือตัวนักเตะเลยอะนะครับผม เซ็นสัญญาโดยตรงกับตัวนักเตะไม่เกี่ยวกับสโมสรนะฮะไม่เกี่ยวกับสโมสรถึงเมสซี่จะไม่ได้อยู่บาร์ซ่าไม่ได้อยู่ไหนก็แล้วแต่แต่ตัวเมสซี่ก็จะเป็น partner หลักอยู่ดีซึ่งเซ็นสัญญากับตัวนักเตะเลยเหมือนเนย์มาร์นะครับผมเหมือนเนย์มาร์อยู่ปารีสก็จริงนะครับผมแต่กูก็เซ็นได้อะ ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในทีมที่เป็น partner นะฮะไอ้พวกนี้คือเป็น partner ที่แบบน่าจะหลักๆตัวขายของโคนามิเลยนะครับผมค่าพลังมันจะโดดมันก็ไม่แปลกหรอกนะมันจะแปลกไอ้ตรงพวกนี้แหละเนี่ย ไอ้พวกนี้แหละเอาเรดฟอร์ดมานะฮะ อูปามิกาโน่ซึ่งเป็นดาวรุ่งทั้งนั้นอะดาวรุ่งหน้าใหม่นะครับผมพวกหน้าใหม่นะเรดฟอร์ดนี่อาจจะเคยถึง100นะไอตัวที่เป็น Legendary ไอ Iconic Moment อะก็เคยถึง100นะ แต่พวกนี้ผมว่านะน่าจะไม่เกิน93จริง3คนเนี้ย น่าจะไม่เกิน93นะฮะ Legendary น่าจะไม่เกิน93นะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.